คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จะขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับผม และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้อยแก้วมหาเฮง888 ด้วยครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับผม ขอให้โชคดีมีชัย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันวันที่ 16 สิงหาคม 65 ครับผม ช่วงประมาณ 4 โมงเช้าครับผม นะ วันนี้ก็จะมาสรุปหวยบนล่างครับผม มาแล้วครับผม สรุปหวยบนล่าง 16 สิงหาคม 65 ครับผม นะชุดเด่นครับผม ชุดเด่นก็มี 7 มี 5 มี 8 ครับผม วิ่งลูด 7 ครับผม วิ่งลูด 7 นะครับผม สรุปชุด 3 ตัวบน 475 597 156 386 ครับผม แล้วก็สรุปชุด 2 ตัวบนครับ 75 65 15 97 83 86 อันนี้ก็ ให้ท่านสมาชิกพิจารณาเอานะครับผม วิเคราะห์ แล้วก็ดูดีๆนะครับผมก่อนที่จะตัดสินใจครับผมนะ เพราะมันเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผม นะ แล้วก็มาดูชุดเด่นของตัวล่างครับ มี 4 เด่น 8 9 ก็เด่นนะครับผมวิ่ง 4 ครับผม นะนี่ให้ท่านสมาชิก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมนะ หากท่านสมาชิกท่านไหนชอบก็ตามได้เลยนะครับผมนะ สรุปชุด 2 ตัวล่างครับผม 8 4 8 5 8 7 8 9อันนี้คือถ้าสมาชิกท่านไหนชอบ หลัก 8 นะครับก็เนี่ย8 4 8 5 8 7 8 9นะหากจะชอบหลัก 4 ก็ 4 2 4 3 4 5 4 7อันนี้ผมคัดออกมาให้แล้วครับ แล้วก็หากหลัก 2 ชอบหลัก 2 ก็ 2 5 2 7 2 8 2 9 ครับผม นะ อันนี้คือตัวที่ผมคัดออกมาหลายตัวเลยนะครับ ก็จะมีหลายตัวมากเลยที่ผมคัดออกมานี่จะมีตัวนี้เนี่ย นะตัวนี้ หลายตัวผมคัดออกมาเป็นบางตัวนะ คัดออกมาเอาตัวเฉพาะตัวเด่นๆมานะ ถ้าสมาชิกได้ วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาในการตัดสินใจ ในงวด 16 สิงหาคม 65 นี้นะครับผมนะ ก็ วันอังคารนะครับงวดนี้วันนี้วันอังคารนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกดูตารางนี้ด้วยนะ ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ มีส่วนช่วยในการตัดสินใจของเราได้นะ วันอังคารก็มี 2 มี 1 มี 6 มี 5 มี 0 มี 9 มี 4นะสมาชิกนะ แล้วก็มีเลขตัวแทนตัวกัน หรือว่าตัวเป็นตัวตายนะ ก็มี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ตัวกันกันมาก0ไม่มา 5 ก็มา 1 ไม่มา 6 ก็มานะ ถ้า2ไม่มา 7 ก็มา 3 ไม่มา 8 ก็มาครับผมอย่างนี้ แล้วว่า 4 ไม่มา 9 ก็มาบางครั้งก็มาด้วยกันก็มีนะ ขอให้ท่านสมาชิก พิจารณาเอานะครับผม แล้วก็มีเลขตามกำลังวันด้วยนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกได้ดู นะ นี่วันนี้วัน อังคารเนาะวันอังคาร ตัวเด่นบนจะมี 4 5 8 2 3 1 7 2 9 5 0 9ตัวล่างจะเด่นอยู่ที่ 7 9 4 6 5 8 2 3 0 8 แล้วก็ 41 นะครับผมนะ คือวันอังคารนะครับ นี่คือเลข ล็อกไปตามกำลังวันนะครับผม นี่คือเลขที่ผมล็อกออกมาให้แล้วนะ สรุปออกมาให้ท่านสมาชิกแล้วครับผมก็ให้ท่านสมาชิก วิเคราะห์ พิจารณา ดูความเหมาะสมว่าท่านสมาชิก ชอบตัวไหน ว่าเลขตัวไหนตรงใจกับท่านสมาชิกก็ท่านสมาชิกก็ตามนะครับผม หากไม่ตรงใจท่านสมาชิกก็ปล่อยเลื่อนๆผ่านๆไปนะครับผมนะ ผมให้เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ นะ ก็วันนี้ก็วันหวยออกนะก็ให้ท่านสมาชิก โชคดีมีชัยทุกท่านนะครับผมนะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกท่านนะครับผมนะ ในเรื่องจะเข้าไม่เข้าอันนี้ก็ไม่ได้น้อยใจผมขออภัยครับผมก็ไม่ได้แน่ใจ 100% นะครับนะ ก็ฝากให้ท่านสมาชิก ดูดีๆนะครับผมก่อนตัดสินใจนะครับผมนะ นี่ก็ผมจะเลือกออกมาให้3ตัวนี้จะเลือกมาให้2ชุดนะครับ2ชุดผมชอบตัวนี้นะครับ3ตัว แล้วก็ตัวนี้ ผมให้สมาชิก2ชุดนะครับ ส่วน เลขท้าย2ตัวนี่ของบนนี่ผมจะให้ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ ผมให้4ตัวนะครับ4ตัวนี้ตัวหนึ่งก็ชอบตัวนี้นะ83ก็ชอบนะ4ตัวให้ท่านสมาชิก ดูดีๆนะครับกดทันใจสั่งซื้อนะครับผมนะ อันนี้ก็ ส่วนตัวล่าง2ตัวล่างนะ2ตัวล่างเนี่ยหลัก4ผมชอบตัวนี้นะครับ ก็ที่เด่นๆมานะ เด่นมาก็มีตัวนี้ หลัก8ก็ชอบ3ตัว หลัก4นี่ชอบตัวนี้42 47 45ชอบตัวนี้ ส่วนหลัก2นี่ผมชอบ หลัก2นี่นะชอบ29 28แล้วก็25อันนี้คือที่ชอบนะ ส่วนที่ผมไม่ได้วงกลมไว้ก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์ ดูนะครับผม ว่าชอบไหมถ้าชอบท่านสมาชิกก็ ซื้อได้นะครับนะอันนี้ก็ผมเอามาให้9ตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9อ่ะ ก็ให้ท่านสมาชิก ดูดีๆนะครับผมก่อนตัดสินใจสั่งซื้อนะครับผมนะ ผมให้ได้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับผม จริงๆก็อยากให้ถูกทั้งทุกสูตรแล้วนะครับ แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับนะ สูตรแต่ละสูตรมี10สูตรอาจจะเข้าแค่สูตรเดียว2สูตรอย่างเงี้ยนะครับผม มันจะเข้าทุกสูตรก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะเรื่องสูตรนะ สูตรคำนวณก็ ไม่ได้แม่นเสมอไปนะครับ ก็ให้ท่านสมาชิกวิเคราะห์แยกแยะเอานะครับผมนะ เพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ก็อยากให้ทุกคน ทุกท่านถูก หวยระเบิดกันทุกท่านแหละครับผม ผมก็อยากให้ถูกทุกสูตรนะครับผมเดี๋ยวเขาเป็นไปไม่ได้นะครับนะ มันมีหลุดมีเข้าบ้าง เป็นเรื่องธรรมดาครับผม เรื่องหวยเนาะก็จะไปอย่างรู้ไปล่วงหน้าได้ขนาดนั้นเนาะ หวยมีทั้ง100ประตูนะหวย มีตั้ง100ประตูครับนะหวยเนี่ย ผมมีบนมีล่างก็แค่2ประตูเองล่างประตูเดียวบนประตูเดียวอย่างเงี้ย ก็ โอกาส การเสี่ยงโชคก็มีความเสี่ยงอยู่แล้วครับ 100% นะ ก็ให้ท่านสมาชิก วิเคราะห์เอาดีๆนะครับผม นะวันนี้ผมก็ให้เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะครับ จะถูกจะผิดยังไงก็ต้องขออภัยท่านสมาชิกด้วยนะครับผม หากถูกผมก็ดีใจด้วยนะครับผม หากไม่เข้าก็ต้องขออภัยท่านสมาชิกด้วยนะครับนะ ผมก็มาสรุปหวยก็อยากให้ถูกนั่นแหละนะแต่ก็ 4 โมงเย็นวันนี้รู้ผลครับผม โอเคครับวันนี้ก็ ติ๊กห้อยแก้วมาเฮงก็ต้องขอ กล่าวคำว่า สวัสดีครับไว้พบกันคลิปหน้าหลังหวยออกครับผม ขอบคุณครับ